แม้ว่าเขาจะบอกว่าเขามีศาสนานั้นศาสนานี้นะ แต่จริงๆแล้วน้อย ถ้านับเป็นเอา100 คนมาเนี่ยแล้วก็มาสำรวจเนี่ยโอ้อาตมาว่าจะเหลือสักกี่เปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วตอนนี้ ในที่น้อยกว่าเนี่ยในคนที่จะมาทางธรรมเนี่ย นะในจำนวนน้อยเนี่ยนะพวกที่มาปฏิบัติธรรมจริงๆอีก ก็น้อยลงไปอีก เพราะส่วนใหญ่เนี่ยบางที ศีลพัตุปาทานหรือศีลพัตตปามาส คือปฏิบัติธรรมแบบเล่นๆแบบไม่ได้เอาจริงจังอะไรหรอกก็ทำไปเหมือนเป็นจารีตเหมือนเป็นประเพณี เหมือนทำตามแฟชั่นไปเท่านั้นเอง คือไม่ได้ปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะ ให้พ้นทุกข์หรือว่า ให้ลดกิเลสของตัวเองจริงๆที่มันยากตรงนี้แหละเพราะ ไม่อยากลดกิเลสตัวเอง เพราะการปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยคือการลดกิเลสตัวเองลง เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า หา ญาติในทางธรรมหรือว่าพี่น้องในทางธรรมเนี่ยหายากเพราะว่า บางทีบอกแล้วทำตามตามกัน ไม่ใช่ว่ามาทำจริงๆเพราะนั้นเขาไม่ได้อยากมาลดกิเลสจริงๆหรือถ้าให้ลดบางวันอย่างเช่นวันอาทิตย์ มาวัดมาฟังธรรม มาทำบุญใส่บาตรบ้าง อย่างนี้เขาเอาแต่อีก6 วัน ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วล่ะไปทำอะไร เพราะฉะนั้นแล้วอย่างนี้แหละมันก็ยังเล่นๆมันก็ยังไม่ได้เอาจริงจังอะไร มันก็ทำแค่ว่าอะไรอ่ะ พอให้ คิดว่า ได้สะสมบุญไว้บ้าง นิดๆหน่อยๆคือเขาไม่ได้คิดเอาจริงอ่ะ ถ้าเอาจริงเนี่ยคนเอาจริงเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง7 วันเนี่ยแหม จะมาสักวันเดียวมันจะพอเหรอ ก็เห็นอยู่แล้วว่ามันขาดทุนแน่นอนละ ใช่ไหมยังไม่ถึงครึ่งเลย7 วันเนี่ยถ้ามากกว่าครึ่งอย่างน้อยต้อง4 วัน ใช่ไหมถึงจะถือว่าเกินครึ่งอันนี้ยังไม่เกินเลยนี่มาวันเดียวอาทิตย์หนึ่ง นอกนั้นก็ ไปแบบโลกโลกหมด แล้วถ้าไม่มาเป็นพี่น้องในทางธรรมก็จะไปเป็นพี่น้องในทาง โลกโลกีเท่านั้นเอง เพราะแต่ละวันน่ะที่เขาคลุกอยู่จะพูดจะคุยจะทำงานจะยืนเดินนั่งนอนอะไรก็แล้วแต่ก็จะไปแบบโลกโลก ถ้าตอนนี้เขา ดูฟุตบอลยูโรกันก็ดูกับเขา เชียร์กับเขาแข่งกับเขาหรือเผลอๆก็นู่นไปพนันกับเขานู่นเลย อ้าวเพราะโลกโลกเขาก็ลุ้นเงินเขาจะให้มันเขาก็ไปพนันกัน แม้ว่ารัฐบาลจะพยายามห้ามยังไงก็เหอะ ห้ามยังไงก็ กิเลสมันขึ้นมันก็ เอาไม่อยู่หรอก เพราะนั้นเนี่ยพี่น้องในทางโลกโลกเนี่ย นะจะบอกหาง่ายก็ได้จะบอกว่าหายาก ก็ได้ทั้งนั้นแหละ เพราะว่าบอกแล้วว่าอยู่ที่ เราเข้าใจขนาดไหน แต่ในที่นี้เนี่ยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันหายาก เพราะว่ามันเป็นจำนวนน้อย มันเป็นจำนวนน้อย และในจำนวนน้อยเนี่ยที่บอกว่าเป็นพี่น้องในทางธรรมที่หายากเมื่อกี้อาตมาบอกแล้ว ในทางวัตถุเนี่ยก็ยังหาง่าย แต่ยิ่งในทางจิตวิญญาณยิ่งหายากขึ้น มีคนเคยมาถามอาตมา ว่าเนี่ย บอกว่าอยู่วัดหรือว่า บางทีท่านก็บอกว่ามีความรู้สึกว่าเนี่ย เป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรอย่างนี้ เขาบอกจริงเหรอท่านรู้สึกงั้นจริงเหรอ เขาบอกบางทีเขามาอยู่วัดในตั้งนานตั้งหลายปีเขาไม่รู้สึกเลยว่า มันจะเป็นพี่น้องกัน <laughs> คือยังไงเขาก็รู้สึกว่า คนละพ่อคนละแม่ต่างจริต ต่างนิสัย บางทีทำแล้วก็ยังไม่ค่อยชอบใจไม่ค่อยพอใจ ถือสาหมั่นไส้อะไรต่ออะไรเอ้า เขาก็ตอบมาตามตรงนะเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้สึกเลย ว่าจะเป็นพี่น้องได้ แต่ว่าเขาก็มาร่วมปฏิบัติธรรมเขาก็มาร่วมแหละ แต่เขาไม่รู้สึกจริงๆทางจิต วิญญาณเนี่ย ยิ่งบางทีเขาบอก เขาป่วยมั่งหรือว่าบางทีเขาลำบากมั่ง รู้สึกเหมือนอย่างกับว่า ไม่เห็นนักปฏิบัติธรรมคนอื่นจะมา เหมือนกับ ช่วยเหลือดูแลอะไรเขาเลย บางทีเขาอยู่บ้านเนี่ยพี่น้องเขายังจะดูแลเขามากกว่า เขาก็บอกอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีอาตมาบอกแล้วดูเปลือกๆมันก็ ถูกของเขาเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เนี่ยอาตมาบอกแล้วว่า เขายังไม่เข้าใจสัจจะ ว่า ยิ่งจริงๆเนี่ยมันยากตรงนี้แหละ ยิ่งคนละพ่อคนละแม่มันไม่ใช่สายเลือดทางโลหิตอยู่แล้ว ต่างคนต่างมาจากทั่วสารทิศ มาอยู่ร่วมกันเนี่ย มีธรรมะเนี่ยเป็นเชือกที่มาร้อย ให้มาอยู่ร่วมกันเข้าด้วยกัน ร้อยตัวเนี่ยง่ายแต่ร้อยใจ ให้รวมกันเป็นหนึ่งมันยากอย่างนี้แหละ ต่อให้พี่น้องในทางโลกก็เหอะนะยังไม่ง่ายเลยจะมีสักกี่ครอบครัวที่จะแหมพี่น้องรักใคร่กันดีจริงโหช่วยเหลือกันดีจริง ก็ หาไม่ง่าย หายากดูเหมือนกัน ดูเสียที่ทะเลาะเบาะแว้งไม่ช่วยเหลือกันบอกแล้วไอ้ เงินกันคนละกระเป๋าเลยคุณไปดูสิเยอะแยะมากมาย และทางธรรมเนี่ย มันเป็นเรื่องของการ ขัดใจเราด้วยฝืนกิเลสเราด้วยมันยิ่งยากยิ่งกว่านั้นอีก ยิ่งบอกแล้วโดยเฉพาะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย จะคิดกันมากเลย หลายคนที่บางทีมาอยู่วัดแล้วบอกว่าจะอยู่ได้ ระยะหนึ่ง แต่ถ้าเงินตัวเองใกล้จะหมดเนี่ย ก็จะต้องออกนอกวัดเพื่อที่ไปหาเงินไว้สักก้อนหนึ่ง แล้วก็จะได้แบบว่ากลับมาอยู่วัดใหม่เพราะว่า มีความรู้สึกว่ามันต้องพึ่งตัวเองอยู่วัดแบบต้องพึ่งตัวเอง คือเขายังไม่มีความรู้สึกว่าเขาจะพึ่งคนอื่นได้ อาตมาก็บอกว่าถ้าตราบใดคุณยังคิดอยู่อย่างเงี้ย นะคุณก็หาพี่น้องที่ไหนไม่ได้ เพราะความเป็นพี่น้องมันไม่ได้เกิดจากคนอื่นนะ ความเป็นพี่น้องนี่มันเกิดจากตัวเราเองเกิดจากใจเราเอง ยิ่งพี่น้องทางธรรมเนี่ย คุณทำใจคุณได้หรือยังเนี่ยว่า ถ้าเขาลำบากหรือว่าเขาทุกข์ร้อน นะเราก็จะช่วยเหลือเขา คุณมีใจนี่พร้อมหรือยัง ถ้าคุณมีใจพร้อม นั่นน่ะคุณเริ่มมีใจ แบบเป็นนักปฏิบัติธรรมที่เป็นพราดรภาพในทางธรรมเนี่ย ชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วชัดขึ้นเรื่อยๆแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้บอกแล้วว่ามันยากกว่าเพราะว่ามันไม่ได้สายเลือดเดียวกัน คนละพ่อคนละแม่กันมาเนี่ยมันยิ่งต้องโอ้โหฝืนกิเลสฝืนใจ เพราะว่ามันใจมันชอบคิดว่าโอ้ไอ้นั่นใครก็ไม่รู้มาจากไหน บางทีมาทีหลังเราอีกยังมาทำกลาง มาทำเก่ง เนี่ยเรามาตั้งนานแล้วนะ เนี่ยไม่มีสัมมาคารวะเลย หน้าหมันไส้นัก <laughs> อะไรโน่นเนี่ยคุณก็ยิ่งใจคุณเนี่ยก็ยิ่งไม่มีพระดลภาพแล้ว เรายังไม่มีความเป็นพี่น้องให้กับคนอื่นเลย แล้วเราจะไปหาความเป็นพี่น้องจากที่ไหน เพราะใจเรามันไม่มี แล้วคุณจะไปหาความเป็นพี่น้องจากที่ไหนอ่ะเพราะฉะนั้นความเป็นพี่น้องเนี่ยมันต้องหาได้จากใจเราเองก่อน ว่ามันต้องฝืนกิเลสเราหลายเรื่อง หลายเรื่องมากเลย บางทีโดนติบ้างโดนว่าบ้าง บางทีเจอเนี่ยเจ็บป่วยบ้างเจอความลำบากบ้าง เจองานหนักบ้าง เนี่ย จะสำรวจได้ว่า คุณจะเหลือความเป็นพราดลภาพกี่เปอร์เซ็นต์ มันวัดด้วยได้ด้วยใจเรา ไปสังเกตดูนะพอเวลาเนี่ยโดยเฉพาะบอกแล้วป่วยเหนื่อย ลำบากอะไรพวกเนี้ย สามสภาวะพวกเนี้ย <laughs> นะเอาสภาวะทั่วๆไปเนี่ยสภาวะพวกเนี้ยพอมันเกิดขึ้นนะคุณเริ่มแล้ว เริ่มแบบว่า ทำไมไม่มีใครมาช่วยเรา ทำไมไอ้คนนั้นคนนี้ก็ไม่เห็นแบบว่ามาดูแลเราบ้างเลย มันจะคิดแล้วนะ แต่ถ้า คุณเกิดแม้มีคนนู้นคนนี้มาดูแลคุณก็อาจจะไม่รู้สึก ไอ้สภาวะพวกนี้ แต่คนเราเนี่ยบางทีเนี่ย เรามักจะคิดอย่างเงี้ยตอนที่ เราป่วยเราเจ็บมันจะเกิดความรู้สึกนี้ขึ้น แต่บางครั้งเนี่ยคนอื่นเขาเจ็บเขาป่วยเนี่ย เราบางทีเราก็ลืมคิด เห็นไหมเราไม่ได้คิดถึงอะ ว่าเอ้ยไปเยี่ยมเยียนบ้างไปถามไถ่บ้างหรือว่าไปแบบว่าพอจะช่วยอะไรได้บ้าง อะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยคิดอะ แต่พอเราป่วยเนี่ยเราชอบคิด เนี่ยจริงๆมันเป็นกิเลสเราอย่างหนึ่งนะ เพราะอาตมาถึงบอกว่าเราต้องตัดกิเลสพวกนี้ให้ออกให้ได้ ถ้าตัดไม่ออกเนี่ย ความเห็นแก่ตัวของเราเนี่ยมันอยากให้คนอื่นเนี่ย มาเป็นพี่น้องเรา แต่โดยสภาพความเป็นจริงเรากลับจะไม่ค่อยเกื้อกูล เราไม่ค่อยช่วยเหลือคนอื่น แต่เราอยากให้คนอื่นมาช่วยเหลือเรา เราอยากให้คนอื่นมาเป็นพี่น้องเราแต่เราไม่ค่อยเป็นพี่น้องกับคนอื่น <laughs> คือมันจะเป็นสภาพอย่างนี้แหละ เพราะในทางธรรมเนี่ยมันจะต้อง พยายามเรียนรู้กิเลสตัวเอง เข้าใจสภาวะตัวเองให้ได้ ถ้าเข้าใจไม่ได้เนี่ย คุณจะเป็นคนที่ หาพี่น้องไม่ได้ นะแล้วคุณก็จะได้แค่บางคนเท่านั้นนะ บางคนที่คุณรู้สึกว่า เขาก็ดีด้วยกับเรา แต่คนไหนที่ไม่ดีด้วยกับเราเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า ไม่ใช่พี่น้องเลยทันที หรือคนไหนที่เขาก็ไม่สนใจเราเท่าไหร่ เราก็จะไม่สนใจเขาเหมือนกัน เราก็อย่างเงี้ยเราก็จะไม่มีความเป็นพี่น้องกับคนนั้น เราเลยกลายเป็นคนที่จะเป็นพี่น้องกับใครได้ก็คนนั้นเขามาเป็นพี่น้องกับเรานั่นแหละเราถึงเป็นพี่น้องกับเขา ทั้งที่ในสภาพความเป็นจริงมันก็อยู่ด้วยกันเนี่ย ก็อยู่ด้วยกันปฏิบัติธรรมด้วยกัน พูดภาษาก็กินข้าวหม้อเดียวกันเอานอน ชายคาเดียวกัน แล้วอะไรอีกแต่นอนเสื่อคนละผืน <laughs> ไม่ใช่ผืนเดียวกัน เพราะไอ้สภาวะเนี่ยที่อาตมาไม่รู้จะ พูดยังไงให้เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นเรื่อง จิตวิญญาณจริงๆเลย คำถามนี้อาตมาเคยตอบไปหลายที เพราะว่าเวลาที่ พวกเราที่มาอยู่วัดเนี่ยแล้วก็บางครั้งก็ทุกข์กุ้มใจแบบเนี้ยหรือบางคนยังไม่ต้องอยู่วัดหรอก แต่มาแล้วมาเจอ อะไรอ่ะ หมัดแย็บมั่งเจอหมัด ฮุกมั่ง <laughs> เจอสอยดาวสาวเดือนอะไรไปบ้างเนี่ยโอ้โหความเป็นพี่น้อยไอ้ความเป็นพี่น้องเนี่ยหดหายไปหมดเลย แล้วก็มักจะเข้าใจอย่างนั้นด้วยนะว่าแม้ความเป็นพี่น้องเนี่ยต้องเหมือนกับเอาใจกันอ่ะต้องเหมือนกับมา ช่วยเหลือกันในลักษณะที่พูดดีๆกับเรา แล้วก็ มาช่วยเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคือคิดแต่ในมุมที่ว่าเขาเหมือนกับเขาต้องมา เอาใจเราอย่างนั้นน่ะแล้วเราถึงจะรู้สึกว่าเป็นพี่น้อง ทั้งที่โดยทางธรรมบอกแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ยิ่งโดยธรรมะเนี่ยมันลึกซึ้งยิ่งกว่าโดยทางโลกอีกด้วย เพราะทางธรรมเนี่ยเราเอาธรรมเป็นใหญ่นะ เราเอาธรรมะเนี่ยเป็นใหญ่ด้วย เพราะบางทีเนี่ยเขามาติเขามาว่า เขามาแบบว่าภาษาเราก็ภาษาพระพุทธเจ้าท่านใช้ว่ามาให้ขุมทรัพย์เราเนี่ย ท่านใช้ว่า จะขนาบแล้วขนาบอีก <laughs> ภาษาที่ท่านใช้เหมือนช่างปั้นหม้อเนี่ยนะที่นวดดินแล้วก็แหมขนาบแล้วขนาบอีก เพื่อที่จะเอาดินมาปั้นหม้อให้เป็นภาชนะที่ใช้ประโยชน์ได้เนี่ย คุณคิดดูนี่ในทางธรรมมันจะเป็นลักษณะนี้ เพราะบางทีเนี่ยโหโดนติโดนว่ามั่ง โดน ลงโทษบ้าง สิ่งเหล่านี้จริงๆนี่แหละพลาดลภาพ ต้องเข้าใจอันนี้ให้ได้ว่าเนี่ยเป็นความหวังดีเป็นความปรารถนาดีที่จะให้เราได้ดี คือบางทีเนี่ยไม่ได้ตามใจเรา แล้วก็ขัดใจเราด้วย ยิ่งถ้าศึกษาศาสนาพุทธเนี่ย สันเลขธรรมเนี่ยจะต้องรู้เลยว่าโอ้โห มาปฏิบัติธรรมนี่มันโดนขูดนะมันโดนขัดเกลาใจเรานะ เพราะถ้าเข้าใจอย่างนี้ได้เนี่ย คุณถึงจะแบบว่ารู้แล้ว แต่ส่วนใหญ่เนี่ย พอเวลาคนมาทำกับเราเราก็อยากให้นุ่มๆนุ่มๆหน่อย นะบอกให้ขุมทรัพย์ได้นะ แต่ว่าให้ดูหน้าเราให้ดีนะ <laughs> ใช่ขุมทรัพย์เราเนี่ย <laughs> แต่พอเวลาให้ขุมทรัพย์คนอื่นบางทีโอ้โหไม่ค่อยจะดูหน้าคนอื่นเลยนะว่าหน้าคนอื่นเขาเป็นยังไง อ้าปากเสียงดังเลย <laughs> โอ้ให้เขาตูมตูม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยบางทีเนี่ยมันไม่ค่อยอะไรอะเท่าทัน วาระจิตของตัวเองสักเท่าไหร่ ซึ่งอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึก เป็นพาราดรภาพในทางธรรมเนี่ยยากมากเลย และถ้าใครมีจริงนะคราวนี้ใครปฏิบัติไปลดละความเห็นแก่ตัวของตัวเองลงไปได้ เข้าใจสภาวะธรรมที่เป็นสัจจะที่แท้จริงได้เนี่ย โอ้โหคุณไม่โกรธเลยคุณจะไม่ ถือสาเลย คุณจะขอบคุณด้วยจริงๆด้วยเวลาที่เขามาติเตียนเราเวลาที่เขามาว่าเรา ด้วยความที่เขาจะ ให้เราเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ย พุทธเจ้าถึงได้บอกว่าเป็นขุมทรัพย์จริงๆไง คนเอาเงินทองมาให้คุณคุณจะเกลียดเขาเลย แต่บอกแล้วว่าจิตคุณเนี่ยถ้าไม่ถึงเนี่ย คุณมองยังไงคุณได้ยินยังไงคุณก็ ไม่เห็นว่ามันจะเป็นแหมเพชรนินจินดา เอามาให้คุณสักที คือไม่ได้มองเป็นเขาให้ทรัพย์สินเงินทองเราเลย เวลาด่าเราทีไรเราก็รู้สึกโอ้โห เขวี้ยงก้อนหินใส่เราทุกที เราก็ หัวล้างข้างแตกทุกทีไป เนี่ยมันยังไม่เห็นเป็นขุมทรัพย์ได้เลย ท่านใช้คำว่าขุมทรัพย์ด้วยนะไม่ใช่ทรัพย์ธรรมดา ขุมทรัพย์นี่หมายถึงว่าทรัพย์มหาศาล มันเป็นขุมเลยเป็นจำนวนมากเลย เพราะฉะนั้นคุณสัมผัสได้มาก แล้วยิ่งจริงๆเนี่ยเราก็รู้ว่าโอ้โหมาอยู่นี่นะต้องถือศีล5บ้างเอาต้องถือศีล8บ้าง รู้อยู่แล้วว่ามาเพื่อมาลดละกิเลสแล้วก็มาเอาดีเนี่ย คุณชัดเลยประเด็นเนี้ยคุณรู้อยู่แล้วเพราะตัวเราก็มาด้วยอย่างนั้นเหมือนกัน เราชัดอยู่แล้วนะแต่ไม่แคล้วอ่ะ พอเวลา โดนซัดสักตุบสองตุบนี่ ทุกทีไปอ่ะ หงุดหงิดไม่ชอบใจสายโทสะก็โกรธเคือง นะบางทีก็แค้นอยู่ในใจ หาเวลาว่า ดาบนั้นจะคืนสนองเมื่อไหร่ <laughs> หาเวลาอยู่ นะเมื่อไหร่ได้โอกาสก็ จะเอาเมื่อนั้นน่ะ นี่สภาวะจิต ใช้ไม่ได้ นะยังไม่เข้าถึงธรรม นะถ้าไม่ใช่สายโทสะเป็นสายกาม โดนติโดนว่าก็น้อยใจ หดหู่ห่อเหี่ยว ซึม เบื่อเซ็ง เซ็งไปเซ็งมาก็ กลับบ้าน <laughs> นั่นแหละมันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยคือคนที่ยังไม่เข้าใจพราดลภาพในทางธรรมหรือว่าความเป็นพี่น้องในทางธรรม คือถ้าไม่เข้าใจอย่างเงี้ย คุณอยู่ไปอยู่ไปคุณก็ไม่ค่อยผาสุก เพราะว่ามันจะยังคิดแบบโลกโลกอยู่ไง มันยังไม่คิดแบบทางธรรมเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณคิดแบบทางธรรมได้เมื่อไหร่เนี่ย นะมันจะลด ไอ้ อัตตาตัวตนของเราลดความเห็นแก่ตัวของเราเนี่ยมันจะ เชื่อดเฉือนมันจะลดลงไปได้เรื่อยๆจนในที่สุดทำให้เราเนี่ย นะมันจะฝืนใจได้ จากแรกๆเนี่ยมันจะฝืนใจมาก แต่พอคุณฝืนใจไปฝืนใจไปแล้วคุณก็รู้ว่า โอ้โหยิ่งฝืนใจก็แหมขุมทรัพย์เราคือเราก็รวยขึ้นเรื่อยๆรวยอริยทรัพย์ เรารวยอริยทรัพย์เนี่ยขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้นคุณมีอริยทรัพย์เพิ่มขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องเป็นปิติเป็นสุขสิ ที่คุณได้รับแต่เพราะคุณไม่คิดอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ เราไม่คิดว่ามันเป็นอริยทรัพย์ของเรา เราคิดว่า โดนแกล้ง เราคิดว่าอย่างเงี้ย มา อะไรอะขัดแข้งขัดขาเรา คือพอคุณคิดอย่างนี้นี่ทันทีเลย เสื่อมเลยนะ ไอ้ศรัทธาก็ตามศีลก็ตาม อะไรอะ สัจจะ โภคะหิริโอตปะ <laughs> หรืออะไรต่ออะไรเนี่ยไอ้อริยทรัพย์ต่างๆอะไรพวกนั้นน่ะนะเจ็ดอะใช่ไหมอริยทรัพย์เจ็ด คุณก็จะหดไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆ และในที่สุดก็จะไม่เหลือ โดยเฉพาะตัวศรัทธาในเพื่อนฝูงตัวศรัทธาในหมู่กลุ่ม ของคุณก็จะหมดไปเรื่อยหมดไปเรื่อย และในที่สุด คุณก็อยู่กับ ทางธรรมไม่ได้ ในที่สุดก็ต้องหนีไปทางโลก ก็ต้องไปอยู่กับคนโลกโลกเขา ก็ต้องมีพี่น้องแบบโลกโลกนั่นแหละ คุณยังเลื่อนฐานมาเป็นพี่น้องแบบในทางธรรมไม่ได้ อาตมาบอกแล้วว่าจะอยู่แบบสาธารณโภคีกับเขาไม่เป็น อยู่ไม่ได้เพราะยังมีความเห็นแก่ตัวอยู่มาก ยังหอบหวงยังมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของตัวเองอยู่มาก มันไม่ยอมที่จะกล้าเสียสละให้กับคนอื่นเขาได้ มันก็จะหอบหวงอยู่อย่างนี้แหละ นะเอาวันนี้ก็พยายามพูดพอสมควรให้เราแยกให้ได้ระหว่างพี่น้องในทางธรรมกับในทางโลก ว่าเดี๋ยวนี้ ใช้อภิณหปัจจเวกก็คือ เครื่องคอยเตือนสติเราคอยบอกตัวเรา อย่างสมณะอย่างผู้ที่บวชแล้วเนี่ย พระเจ้าท่านก็ต้องหมั่นพิจารณาเสมอๆว่า บัดนี้ เราเป็นอะไรอยู่อย่างเป็นสมณะอยู่เงี้ยหรือว่า อย่างพวกคุณเอาเราเป็น คนวัดอยู่เราถือศีลแปดอยู่อะไรพวกนี้ต้องหมั่นเตือนตัวเองว่าเราต่างจากคนโลกโลกแล้วนะเดี๋ยวนี้เรามาอยู่ในทางธรรมแล้วนะ นะมันมีหลายๆข้อเนี่ยพระเจ้าท่านก็สอนให้คอยเตือนตัวเอง อย่าเผลออย่าลืมสติ เพราะเผลอเมื่อไหร่ลืมสติเมื่อไหร่นะ ทันทีเลย ของเก่า มาทันที ส่วนธรรมะเนี่ยจะเป็นของใหม่ เป็นของที่เราจะเพิ่มใส่ในจิตวิญญาณเรา ให้จิตวิญญาณเราเนี่ยรู้ธรรมะเพิ่มขึ้นเข้าใจธรรมะมากขึ้นแล้วก็ปฏิบัติธรรมได้มากขึ้น ซึ่งจะทำให้ จิตวิญญาณของเรามีสภาวะธรรม ที่เป็นพราดรภาพเป็นพี่น้องเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วคราวนี้ต่อให้จริตต่างกัน ต่อให้เรียกว่าแหมพูดไม่ค่อยเข้าหูเราเลย คนนี้คนนี้เนี่ยนะ แต่คุณก็ไม่ไปถือสาอะไรอ่ะเพราะคุณถือว่าคนนี้ก็ยังเป็น พี่น้องเรา พี่น้องในทางธรรม คุณจะให้อภัยได้ง่ายคุณจะมีเมตตาให้เขาได้ง่าย มันจะไม่จองเวรไม่อาฆาตไม่พยาบาท ไม่ไป ถือสาหมั่นไส้อะไรเขานักอ่ะ มันจะคลายจิตตัวเองเนี่ยลง มาได้ และในที่สุดมันก็จะเพิ่มจิตที่เป็นกุศลเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น แล้วธรรมะคุณก็จะสูงขึ้น นะเอ้าวันนี้คงฝากไว้เท่านี้